ปฏิญาณของตนครับ ข้อแรก ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักชาติยึดมั่นในศาสนาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ข้อสองข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ มีน้ำใจ มีความเสียสละ มีจิตอาสา ข้อสามข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ เชื่อฟังมีวินัย
เชื่อถือได้กฎข้อกฎข้อที่หนึ่งลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ มีความจริงใจประพฤติดี รักษาคำพูด มีระเบียบวินัยต่อตนเองและผู้อื่น การแต่งกายเรียบร้อย ช่วยเหลือผู้อื่น มีความซื่อสัตย์ ค่ะ
หนูมาจากหน่วยดอกแก้วนะคะ ข้อสองลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อศีลคุณ ตั้งใจร้องเพลงชาติทำตามหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนา จงรักภักดีต่อชาติ ช่วยช่วยพ่อแม่ทำงาน แบ่งเบาภาระพ่อแม่
หนึ่งครับ ข้อสามช่วยครูลบกระดานเฮ้ยข้อ ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไร ข้อข้อหนึ่งเก็บขยะในโรงเรียน ข้อสองช่วยครูยกของหนัก ข้อสามช่วยเพื่อนทำเวรในห้อง ข้อสี่ช่วยแม่ตากผ้า ข้อข้อข้อห้าช่วยครูลบกระดาน ข้อหกช่วยกันรักษาของในห้องเรียน
สวัสดีครับพบกับผมสิงโตครับ ข้อสี่เอ้ย ลูกเสือเป็นมิตรของทุกของคนทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อหนึ่งลูกเสือเป็นพี่น้อง ของเพื่อนที่ พี่น้องกับทุกคน ข้อสองลูกเสือไม่เป็นศัตรูกับใคร ข้อสามลูกเสือพบปะทักทาย ข้อสี่ลูกเสือให้ความช่วยเหลือผู้อื่น
พวกเราหมู่แรก ข้อห้าลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อหนึ่งลูกเสือมีระเบียบวินัย ไม่พูดคำหยาบพูดจาไพเราะแต่งกายเรียบร้อย ไม่พูดเพ้อเจ้อมีความซื่อสัตย์
ของลูกเสือ ลูกเสือมี ข้อหกลูกเสือมีความเมตตาสัตว์ ข้อหนึ่งไม่รังแกหรือฆ่าสัตว์สองให้อาหารสุนัขหรือแมวจรจัดสามไม่กินเนื้อสัตว์ สี่ช่วยเหลือสัตว์
ข้อเจ็ดไม่ดื้อกับไม่ดื้อกับพ่อกับแม่ไม่เถียงปฏิบัติตามคำสั่งสอน แล้วก็ผู้บังคับบัญชาจะปฏิบัติตามระเบียบวินัย และเชื่อฟังครูบาและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เชื่อฟังครูกับแม่
ความไม่รู้โดย ข้อแปดลูกเสือมีใจร่าเริงไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก มีความมีความเสียสละรักเอาเบาสู้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจ มีความขยันมีความอดทน มีความร่าเริง บทบาทไม่รู้เลยค่ะ มาจากหมู่นี้นะคะ วันนี้จะมา present ข้อ เก้า กับข้อ สิบ ค่ะ ข้อ เก้า ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ลูกเสือเป็นผู้ประหยัดอดออมไม่ฟุ่มเฟือย ข้อ สิบ ลูกเสือเป็นผู้ประพฤติดีทำดีพูดดี คิดแต่สิ่งดีๆ ไม่อยากเป็นเสือให้เธอล่า แต่แค่อยากมีค่าให้เธอจำ